เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเพิ่มในในส่วนของ มันจะเป็นกระบวนการตอนนี้ก็คือ ให้คณะทำงานมาดูก่อนครับว่ามันมันครอบคลุมหรือยังที่เราจะรับฟังความคิดเห็น
คือ อ๋อข้างนั้นเข้าใจแล้วคือตอนเนี้ย หมายความว่าเราเราสามารถที่จะ เอาตัวโครงการเนี่ยแพ็คเข้ามาในนี้ได้นะครับแต่แต่โดยวิธีการเนี่ยมันมันได้ผ่านไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับทีเนี้ยสาระสำคัญวันนี้ก็คือ โครงการมันถูกกำหนดมาเป็นแผนงานใหญ่ๆเนาะแต่มันไม่ได้กำหนดระยะเวลาลงไป นะครับวันนี้เนี่ยที่เป็นหัวใจของมันก็คือเราควรจะต้องได้ได้ กำหนดเรื่องของ ห่วง ระยะเวลาการทำงานของโครงการเข้าไปนะครับถ้าไม่งั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหยิบนู่นหยิบนี่มาแล้วมันมันไม่เห็นเป้าเป้าเมื่อกี้ผมสรุปประเด็นสำคัญที่ทางหัวหน้าเขตได้นำเรียนว่าเป็นแบบนี้ครับช่วงแรก ช่วงแรกเป็นการฟื้นฟูครับ หนองหนองเลงทรายมันได้รับผลกระทบอย่างมหาศาลมากๆเราไม่ต้องพูดถึงผลกระทบเราไม่ต้องไปพูดถึงรายละเอียดที่มันมันเกิดขึ้นเพราะว่าพูดไปก็ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำเร่งด่วนเลยก็คือเราต้องฟื้นฟูสภาพของมันนะครับตามที่ท่านหัวหน้าเขตบอกเมื่อกี้นี้ ฟื้นฟูเสร็จแล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องการเพิ่มพื้นที่ พื้นที่สีเขียวที่มันหายไปนะครับจะต้องเอาคืนมา เอาคืนมาเพื่อเพื่อมีผลกับการจัดการเรื่องของประชากรของสัตว์ป่าที่มันมีอยู่ นะครับเพราะว่า สัตว์ป่าเนี่ยมันหายไปเยอะ มันหายไปเยอะเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยทำอย่างไรให้มันมีการพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการดำรงชีวิตของมันเนี่ยให้คืนมาก่อน นะครับแล้วก็เพิ่มจำนวนประชากรเข้าไปสุดท้ายสุดท้ายไอ้ทั้งสามส่วนนี้มันอยู่ไม่ได้ถ้าขาดกระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วม นะครับก็คือการเฝ้าอนุรักษ์แล้วก็แล้วก็ดูแลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นหัวข้อเมื่อกี้นี่ผมสรุปประเด็นได้สาระสำคัญอยู่สี่ สี่เฟสด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเฟสแรกในการฟื้นฟูเดี๋ยวมันมีเป้าหมายผมจำได้เป้าหมายของ ของการพูดกันในวันนั้นก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะต้องไปสู่ การเอาคืนมาซึ่ง อะไรนะ พื้นที่ ชุ่มน้ำไม่ออก อทชุ่มน้ำนะครับ ชุ่มน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำในระดับนานาชาติเหมือนเดิมเพราะว่าเราเคยขึ้นบัญชีพื้นที่ชุ่มน้ำไว้นะครับกับกรม ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมแต่มันหายไปมันหายไปด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยเราไม่แน่ใจเพราะฉะนั้น เราเคยขึ้นไว้รู้สึกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับถ้าข้อมูลผมไม่ไม่ไม่เบลอนะครับมันหายไป ตกไปเลยแล้วก็กลายเป็นพื้นที่ นสรเหมือนเดิมมันมันก็แปลกๆอยู่นะครับตอนตอนที่ท่าน ท่าน ผมจะเรียกยศตำแหน่งนะครับท่านศรีเหลาเนี่ยแหละผมไม่รู้จักยศตำแหน่งแกนะครับท่านศรีเหลาได้ทำ เรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยเราขอขึ้นพื้นที่ชุ่มน้ำไว้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป้าสำคัญก็คือเราจะต้องเอาพื้นที่ให้คืนแต่คืนไปภาย ด้วยเงื่อนไขหน้าแรกเลยครับเงื่อนไข หน้าแรกหนองเล็งทรายจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขอันแรกครับก็คือภายใต้พรบสงวนและคุ้มครองหกสิบสอง แล้วก็เดินคู่ไปกับ กฎหมายป่าไม้มันตกไปนะครับ ในในหน้าเนี่ยมันก็เป็น กฎหมายที่ดินนะครับ กฎหมายที่ดินวงเล็บนสรมันจะต้องเดินไปคู่กัน เพราะว่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายเนี่ย ประกาศทับบนที่ดินนสร นะครับเพราะฉะนั้นศักดิ์และศักดิ์และกฎหมายเนี่ยมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลากระทำอันใดเนี่ยมันจะต้องนึกถึงกฎหมายสองตัว นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งสิ่งที่เราเราจะต้องมาพูดคุยกันในวันนี้ นะครับก็คือจัดลำดับความสำคัญของโครงการ โครงการเพื่อไปให้ตาม เป้าหมายที่ทางเขตได้ได้วางเอาไว้
มีคำถามครับอาจารย์ครับ กับอ่าอยากถามหัวหน้าว่าณตอนนี้ถ้าเขตห้ามล่าพิจารณาแล้วว่า โครงการที่ควรจะเร่งด่วนที่สุดเนี่ยควรจะเป็นโครงการอย่างครับที่เราจะต้องเริ่มเนี่ยก่อนครับผม ที่ที่อ่านมาทั้งหมดเอาเอาเฉพาะความเห็นของของของเขตห้ามล่าครับว่าถ้าสมมุติว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยครับ อ่าจำเป็นจะต้องเร่งด่วนที่สุดเนี่ย เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่แล้วก็เป็นผู้ดูแลพื้นที่ เพราะฉะนั้นจะต้องรู้ปัญหาก่อนครับ โครงการที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย มีโครงการอะไรอย่างที่จะเลือกหยิบยกมาเป็นอันดับแรกครับ
จากที่ที่ผมนำเรียนในที่ประชุมนะครับว่า <coughs> สิ่งสำคัญเร่งด่วนที่เขาจะต้องทำ
ในเฟสแรก
นะครับ
เฟสแรก
ก็คือหนึ่งในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับชุมชนรอบๆพื้นที่นะครับซึ่งเขตห้ามล่าก็ได้ดำเนินการโดยที่ มอบ หมายภารกิจให้กับ เจ้าหน้าที่นะครับให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะลงชุมชนคือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ก่อนในลำดับที่หนึ่งนะครับส่วน ในเรื่องของ ในเรื่องที่สองนะครับในเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการที่จะต้องเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวทางบกนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวทางบกที่เป็นกองดินเนาะอันนี้ก็คือก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการที่จะ เข้าไปดูแลนะครับเข้าไปดูแล แล้วแหมเรื่องนึงนะครับก็คือในเรื่องของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่ผมนำเรียนไปตะกี้นะครับว่าเขาจะต้องมีการมาดูมากำหนดซิว่าตรงไหนพื้นที่ตรงไหนที่เขาที่เขาจะขอนะครับที่เขาจะขอว่าพี่น้องที่ทำมาหากินเนี่ยขอพื้นที่ตรงนี้ประมาณสักห้าไร่หกไร่ได้ก็ที่จะเป็นแหล่งสำหรับเป็นแหล่งอนุบาลบ่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาเหมือนกับที่ผมบอกกี้ครับอันนี้คืออันนี้คือเอ่อสามงานหลักๆที่จะต้องเร่งทำโดยด่วนนะครับเพราะว่า ถ้าเราบอกประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสร้างการรับรู้แหมสองงานไปบ่ได้ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนาะเพราะว่ามันเป็นจุดอ่อนเลยครับมันเป็นจุดอ่อนของของตัวเขตห้ามล่าเลยว่า ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยอ่อนมากนะครับคือพี่น้องในใจ สักสามเปอร์เซ็นต์จะถึงหรือบ่ถึงบ่ฮู้ว่าณที่ตรงนี้คือเขตห้ามเอ่อเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายนะครับส่วนใหญ่เพิ่นก็จะฮู้กับเป็นหนองเล็งทรายแต่เพิ่นยังบ่ฮู้ภารกิจความรับผิดชอบของหน่วยงานเพราะฉะนั้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ครับเรื่องของการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เอ่อคงจะเป็นเรื่องคงจะเป็นคงจะเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะทำไปพร้อมๆครับในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็ในเรื่องของการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในในในหนองเล็งทรายสำหรับสัตว์ป่านะครับก็และรวมถึงกุ้งหอยปูปลาตัวนี้นะครับน้องครับ
ครับแล้วก็คำถามต่อยอดจากตะกี้นะครับ ตอนนี้ทรัพยากรในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะเขาอู้ถึงประชาสัมพันธ์กันนะครับ ตั้งเขตห้ามล่าอยากจะให้ตั้งคณะทำงานหรือว่า คนที่มีความสามารถในเรื่องของประชาสัมพันธ์เนี่ยช่วยเหลือทางด้านใดได้พ่องครับ คือตอนเนี้ยศักยภาพของเขาเนี่ยต้องการความช่วยเหลือทางด้านใดที่ ที่ต้องการให้สื่อช่วยนะครับ เพื่อที่จะผลักดันในเรื่องของการประชาสัมพันธ์คือมัน เป็นไปได้ขยายได้กว้างมากขึ้นนะครับ
ก็ก็
เดี๋ยวถ้าถ้าอู้ลงรายละเอียดเดี๋ยวก็จบเนาะคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บเดียว ตอนนี้ผมลองแบ่งเฟสออกไปคือแผนเนี่ยมันเป็นแผนสิบปีนะครับเนาะแผนสิบปีผมลองแบ่งเฟสออกไปเป็น หนึ่งปีหนึ่งถึงปีสามปีสี่ถึงปีหกปีเจ็ดถึงปีแปดปีเก้าถึงปีสิบเนี่ย มันพอดีไหมมันเหมาะสมไหมอันนี้ผมผมแบ่งคนเดียวพี่พี่ตอง เชิญครับ
ครับที่ฟังหัวหน้าโอตะกี้นะครับเนาะอันนี้คือตอนนี้มีโครงการละเจ็ดสิบสี่โครงการถึงปีเจ็ดห้า เขาอู้มาถึงว่าในโครงการนี้ก็ได้ผ่านเป็นแผนเป็นแผนงานมาแล้วเป็นแผนที่รับฟังความคิดเห็นมาแล้วนะครับเนาะและสิ่งที่เขาจะขับเคลื่อนตอนนี้ก็คือการที่ อย่างที่หัวหน้าว่าการประชาสัมพันธ์แต่สิ่งที่ เบื้องต้นนะครับการประชาสัมพันธ์จะต้องมีโครงการแนบให้กับชาวบ้านได้รู้ว่าเขาอยากทำเรื่องอย่างก่อนภายในปีนี้สมมติว่าปีนี้ถ้าท่านจะทำเรื่องเพิ่มพื้นที่สีเขียว นะครับ ซึ่งเขาก็เคยได้คุยกันมาพ้องแล้วก็ชาวบ้านก็มีบางส่วนที่อยากได้พื้นที่ที่จะเข้ามาบริหารจัดการเนาะอ่าเขาก็ต้องมาบริหารดูว่า การแบ่งพื้นที่เนี่ยเขาสามารถทำได้ก็เพราะเพราะเขาจะเพิ่มพื้นที่สีเขียว ถ้าบอกว่าสำนักเขตห้ามล่าเนี่ยคนเดียวผมว่า มันก็คงจะเป็นปัญหานักอยู่ นะครับอ่าเขาก็ต้องมาจอยว่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวเขาก็มาทำโครงการในแผนที่ผมเห็นอยู่ว่ามีการเพิ่มเพิ่มพื้นที่สีเขียว ตอนนี้เขามาพูดถึงเรื่อง การประชาสัมพันธ์เนาะเพราะว่าอยากให้ชุมชนโห่ ก็ต้องมีแผนในการทำประชาสัมพันธ์ อันดับต้น จะทั้งสื่อจะทั้ง ป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วก็การออกไปพบปะพ่อแม่พี่น้องเขา อ่าอันนี้อันนี้ผมว่าน่าสามารถทำได้ โดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณอย่างหนัก นะครับ ในการประชาสัมพันธ์เพราะว่าถึงวันนี้ในชุมชนแต่ละที่ทุกสิ้นเดือนทุกเดือนมันมีประชุมหมู่บ้านอยู่แล้ว คราวนี้ก็ต้องอยู่ที่กรอบของหัวหน้านะครับ ว่าจะไปประชาสัมพันธ์ให้กับเจ้าบ้านเปิดได้หู้ได้ได้ว่า โครงการของสำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์เนี่ยมีพื้นที่มีหน้าที่มีเรื่องอย่างที่ท่านทำ แล้วท่านจะทำเรื่องใดในปีนี้สองสามปีนี้ นะครับ คือผมต้องยกไปถึงเจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่โครงการนะครับอ่าพอเจ็ดสิบสี่โครงการก็เหมือนกับเทศบาลมีแผนอยู่เจ็ดสิบสี่เรื่องมันสามารถเนี้ยทีเดียวได้ในภายในห้าหกปี แต่ว่าเขาก็พิจารณาโครงการในเร่งด่วนที่สุด เรื่องที่เห็นในความจำเป็นเร่งด่วนที่สุดก็คือหนึ่งเรื่องการฟื้นฟูอย่างที่ทางหัวหน้าว่า สองเรื่องการอนุรักษ์สัตว์น้ำหาแหล่งอนุบาลซึ่ง ผมเคยเสนอในที่อำเภอไว้แล้วว่าพื้นที่จุดหนึ่งที่เขาขอไว้ว่าเขาจะได้เป็นที่อนุรักษ์พันธุ์ป่า เขาจะกำหนดขอบเขตเหลือแต่ทำประชาคมกับหมู่สามแค่นั้นเองตอนนี้นะครับนะครับ เหลือแต่ที่เอาไว้พื้นที่ทำประชาคมกับชาวบ้านรอบหนึ่งว่า ผมจะใจตรงเนี้ยเป็นที่อนุรักษ์พันธุ์อนุรักษ์ป่าปล่อยป่าทุกปีห้ามจับห้ามอย่างแต่ป่ามันก็ต้องออกไปตามธรรมชาติ แต่ว่าเขามือมือพื้นที่ให้เปิดเนี่ยนะครับ อันเนี้ยหัวหน้าต้องวางกรอบให้ชัดเจนว่าอยากทำตรงนี้จุดนี้จุดนี้คือชาวบ้านเปิดโหแล้วออกประชาสัมพันธ์ อันนี้ก็จะทำให้กิจกรรมหรือโครงการในประสบผลสำเร็จหนึ่งปีนี้ท่านจะเอาเรื่องอย่างสองเอาเอาหลักๆที่เข้าแผนแล้วก็ได้งบประมาณมาแน่นอนชัดเจน อ่าเอามาเฟ้นกันว่าจะเอาเรื่องอย่าง เรื่องประชาสัมพันธ์กับท่านก็ตั้งไปเลยหนึ่งเรื่องของประชาสัมพันธ์ นะครับ เรื่องด่วนๆนะครับ เพื่อเป็นแผนเลยว่าประชาสัมพันธ์เพื่อประชาชนทั้งใช้สื่อใช้เจ้าที่ออกไปพบปะครับพ่อแม่พี่น้องเขาในรอบเดือนแต่ละเดือนถามถามร้านเลยครับว่าเขามีหกตำบลน่ะท่านสามารถทำได้แล้ว นะครับหกตำบลนี่ก็สามารถชี้ว่าตำบลละครั้งตำบลละครั้งต่อเดือนก็ได้ครับอ่าไม่ต้องทั้งหมดก็ได้นะครับอ่าหรือจะแตกย่อยไปทุกหมู่บ้านก็จะมีประชุมประจำเดือนของเพิ่นอยู่แล้วท่านก็ส่งเจ้าหน้าที่ไป แต่ละที่ไปชี้แจงว่าปีหกเจ็ด สำนักงานเขตห้ามล่าสัตว์มีหน้าที่มีโครงการที่มีความเร่งด่วนทำเรื่องอย่างพ้องหนึ่ง สอง สาม สี่และอธิบายแล้วก็ยกตัวอย่างให้เปิดดูเพื่อมองเห็นภาพว่าได้แน่นอนโครงการได้แน่นอนออกมาแล้วจะทำเรื่องลักษณะนี้ขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องเขาช่วยอย่างการเพิ่มพื้นที่ป่าถ้าท่านทำคนเดียวก็ได้ท่านขอหมู่บ้านไหนในอำเภอแม่ใจเนี่ย ในพื้นที่สองร้อยไร่เนี่ยตรงไหนที่ท่านว่าวางกิจกรรมตรงไหนวางไว้เลยทำเขียนแปลนไว้แล้วก็มาบอกชาวบ้านว่าผมมีพื้นที่ว่างแห่งร้อยไร่ท่านอยากได้ตรงไหนทำเป็นศูนย์ป่าเรียนรู้ ได้ก็ตามอำนาจหน้าที่ของท่านท่านอนุญาตได้ก็หรือว่าต้องเข้ากระบวนการต่างๆนานาอันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ทั้งสำนักงานเขตห้ามล่าจะต้องวางแผนและดำเนินการ การเพิ่มพื้นที่สีเขียวและการฟื้นฟูดิน นะครับอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องหนึ่ง นะครับแล้วก็เรื่องการ ป้องกัน นะครับในการดูแลอันนี้ก็ตะกี้ผ่านไปก็ผมผมอ่านมันมีแผนอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ได้ครับอู้เรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องการฟื้นฟู แล้วก็การแก้ประโยชน์ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนเพื่อคนอื่นเพิ่นจะได้แสดงความคิดเห็นพ้องนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เน้นว่าท่านอยากจะทำเรื่องอย่างเอามาเป็นประเด็นเลยครับเอาเป็นประเด็นว่าจะเข้าเสนอของงบประมาณในปีหกเจ็ดก็มันจะสู่แผนนะครับเนาะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขออนุญาตครับผมสายันโยธานะครับเนาะคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนนะครับสำหรับผมนะครับกหันตัวกับท่านนายกนะครับเนาะเรื่องเร่งด่วนนะครับเรื่องในด้านการประชาสัมพันธ์นะครับเนาะ เนี่ยพี่น้องชาวบ้านบางคนก็ยังบ่ฮู้อำนาจหน้าที่ของเขตห้ามล่าคืออหยังนะครับเนี่ยผมหันตัวที่ว่ากับการประชุมของหมู่บ้านแต่ละครั้งเนี่ยเขาควรจะไปให้ความรู้เปิ้นนะครับ ไปให้ความรู้เรื่องด้านบทบาทหน้าที่และการขับเคลื่อนช่วยกันขับเคลื่อนเขาจะขับเคลื่อนไปด้านใดสำหรับหนองเล็งทรายของเขานะครับแล้วก็เป็นการเรื่องเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับอันนี้ควรทำนะครับอย่างกล่องดินเขาเนี่ยเขาจะต้องปลูกอย่างแต่ถ้าจะปลูกก็ต้องเริ่มปลูกหน้าฝนนะครับเนาะอย่างโครงการเพาะพันธุ์กล้าไม้เนี่ย ที่อย่างที่มันหายากเขาควรจะหามาละน่าจะเป็นพื้นที่ที่ว่าศึกษาดูงานนะครับต้นไม้ที่ว่าสำคัญสำคัญของเขานะครับเนาะ ในเมื่อทำบนบกแล้วก็ควรจะทำในน้ำตัวนะครับเนาะเพราะว่าเขาจะต้องฟื้นฟูละคือเป็นแหล่งอ่าอาจจะเป็นที่ว่าอ่าเป็นเป็นเป็นจุดที่ว่าป่าไปพักนะครับเนาะเนี่ยอย่างหันทุกวันเนี่ยพักกระเฉดนะครับผมหันมีเป็นจุดเป็นจุดบอกว่าจะบ้านเราไปขว้างกอนะครับเดี๋ยวในอนาคตผมว่าจะเหมือนที่บ้านดูนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันกำจัดยากครับในเมื่อหากมันลงดินแล้วมันกำจัดยากมากแล้วก็พักตบชวาก็เหมือนกันเขาต้องทำขอกเพื่อเปิ้นกอนะครับพอทำขอกถ้ามันเต็มพื้นที่ในขอกนั้นเขาควรจะเก็บออก ในมาทำปุ๋ยได้หำนะครับอย่างพักกระเชดก็เหมือนกันเขาควรจะทำของเปิ้นนะครับไม่ใช่ว่าบางฮื้อทำบ่ใช่ว่าบางฮื้อมีแต่ต้องมีแต่ต้องทำของเปิ้นเพื่อแบบเป็นการที่ว่าไปแผ่เหมือนกว้านพะเยานะครับเนาะ อ่าในส่วนของ พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยยังเป็นแหล่งอนุบาล พันธุ์กุ้งพันธุ์ปลากุ้งพันธุ์ปลาเนี่ย ก็ซึ่งเป็น ผลดีนะครับเนาะซึ่งผมได้เป็นคณะ ผู้ทรงคุณวุฒิ การเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ อำเภอแม่ใจนะครับน่าซึ่งนี่เป็นผลดีถ้าในอนาคตนะครับเขาอยากจะได้พันธุ์ไอ้อย่างเขาสามารถไปขอได้ทำแผนไปขอเลยนะครับแล้วทำเป็นแหล่งอนุบาลเนี่ยซ้ำดีเนี่ยคือสุดยอดนะครับเขาจะต้องมาช่วยกันพัฒนาละในอนาคตเนาะหน้าเนาะเรื่องพันธุ์กุ้งหอยปูปลาเนี่ย เขาแล้วที่ท่านผู้กองคนมาที่กว้านพะเยาผมก็ได้กุ้งกำกามาสองแสนตัวมาปล่อยในปีหกห้ารู้สึกว่าบางคนก็ได้กินแล้วนะครับตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ครับ
ครับและยางห้วยชมพูก็ไว้ปล่อยเป็นล้านๆตัวนะครับคือมีหลากหลายสายพันธุ์ป่าทั้งกุ้งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นผมขอนำเสนอนะครับเนาะเพื่ออนาคตหนองสายของเขาขอบคุณครับ
คือคือตอนเนี้ยตอนเนี้ยแผนอยู่ในมือท่านหมดแล้วก็ผมขออนุญาตถ้างั้นปุ๊บเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอภิปรายแล้วมันเดี๋ยวมันจะเป็น อีหลอบนี่เหมือนเดิม เนาะเพราะว่าอย่างที่ผมนำเรียนเนี่ยมันผ่านกระบวนการกระบวนการนี้มาแล้วทีเนี้ยมันอยู่ที่เป็นกระบวนถึงณวันเนี้ยณวันเนี้ยก่อนที่มันจะเข้ารูปเล่มผมขอยืมรูปเล่มนะ ก่อนที่มันจะเข้ารูปเล่มเนี่ยเพื่อที่จะเสนอ เสนอในระดับกรมเนี่ยนะครับมันจะต้องมีรายละเอียดที่มากกว่ามากกว่านี้เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บมันจะต้องมีห่วงเวลานะครับห่วงเวลาสำหรับที่เราจะทำอ่ะถ้าเพิ่มพื้นที่สีเขียวสีเขียวสีเขียวเราจะต้องบอกเลยว่า ยามใดมันจะเขียวจะเขียวถึงไหน ถ้าเขียวหมดปีหมดชาติแล้วก็อันอื่นก็ไม่ต้องทำอ่ะ ถูกป่ะนะครับถ้าเพิ่มเพิ่มประชากรของสัตว์เราจะเพิ่มยามใดเพิ่มตอนนี้มันก็ไปสายอ่ะ มันยังบอกพร้อมที่จะเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นห่วงเวลาผมถึงนำเรียนว่าไอ้ห่วงเวลาที่ผมนำเสนอเนี่ยห่วงแรกเนี่ยอาจจะน้อยๆนะครับเป็นห่วงที่เริ่มเริ่มดำเนินการเรื่องประชาสัมพันธ์อะไรพวกเนี้ยอาจจะน้อยน้อยๆช่วงเวลาระยะแรกของแผนเนี่ยเขาจะย่างใด ระยะต้นเขาจะย่างใดระยะกลางเขาจะย่างใดระยะสุดท้าย